ก่อนสถานการณ์โควิดเองเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มได้เห็นสัญญาณของความไม่แน่นอนในหลายๆด้านปรากฏแล้วนะครับมิติที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยกันมากหน่อยก็อาจจะเป็นความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองนะครับความไม่แน่นอนในตัวเศรษฐกิจมหภาคหรือว่าระบบการเงินหรือถ้าเป็นความไม่แน่นอนที่มาจากภายนอกนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เหตุการณ์ Brexit นะครับ สงครามการค้าสงครามราคาน้ำมันแต่ว่าก็อาจจะกระทบต่อภาคส่วนต่างๆหรือว่า sector ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันแล้วก็ไม่ไม่พร้อมกันแต่สำหรับสถานการณ์โควิดเนี่ยมันอาจจะเป็น ครั้งแรกๆเลยก็ว่าได้ที่ความไม่แน่นอนเนี่ยมันมาพร้อมๆกันแทบทุกด้าน แล้วก็อยู่ในระดับที่ สูงมากๆด้วยมันทำให้ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ภาคส่วนไหนหรือว่า sector ไหนเนี่ยก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้พ้น เหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยสามารถทำให้ sector sector หนึ่งหรือว่าธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยต้องหยุดชะงักหรือว่าหายไปเลยก็ได้ยกตัวอย่างเช่น ภาคท่องเที่ยวที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนเนี่ยเต็มๆภาคธุรกิจเองก็ดีหรือว่านโยบายเศรษฐกิจก็ดีนะครับมักจะมุ่งไปที่การเติบโตหรือว่า growth ครับเป็นหลักหรือว่ามุ่งไปที่ productivity นะครับซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันไม่เพียงพอแล้วนะครับในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือว่านโยบายเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะต้องมาคำนึงถึงความไม่แน่นอนและก็การบริหารความเสี่ยงเพิ่มเติมด้วยครับ ในกรณีของไทยเนี่ยนะครับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นงานชิ้นแรกๆนะครับที่ทำการสร้างตัวชี้วัดถึงระดับความไม่แน่นอนที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไทยนะครับเพื่อใช้เป็น มาตรวัดระดับความไม่แน่นอนสำหรับผู้ดำเนินนโยบายหรือว่าภาคธุรกิจคณะนักวิจัยเราเนี่ยก็ได้ใช้วิธีการทางเศรษฐมิติแล้วก็ ประกอบกับข้อมูลหลายๆอย่างนะครับซึ่ง ผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่งที่พอจะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับก็คือเรามีการใช้ตัวข้อมูลข่าวเศรษฐกิจในข่าวเนี่ยมีถ้อยคำที่เกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอนเนี่ยปรากฏอยู่ในพื้นที่ข่าวสักเท่าไหร่นะครับเราก็จะพบว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีคำพวกนี้เนี่ยปรากฏเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอีกส่วนหนึ่งคือการที่เราใช้ ข้อมูลจำนวนมากนะครับที่มีความละเอียดถึงระดับรายบริษัทเพื่อที่จะมาดูว่าแต่ละภาคส่วนแต่ละ sector เนี่ยได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนด้านต่างๆเนี่ยอย่างไร สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือว่าเราก็ต้องอยู่ในโลกที่มีความไม่แน่นอนเนี่ยต่อไปนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยธุรกิจเองเนี่ยก็จะต้องตระหนักรู้นะครับถึงระดับความไม่แน่นอนที่ตัวเองเนี่ยเผชิญอยู่นะครับเพื่อที่จะลด exposure กับความไม่แน่นอนที่ตัวเองมีนะครับหรือว่ากระจายความเสี่ยงภาครัฐเองเนี่ยก็ควรจะมีบทบาทสำคัญในการดูแลผลกระทบที่เกิดในภาพรวมนะครับผมจึงขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกันในงานสัมมนาวิชาการประจำปีธนาคารแห่งประเทศไทยครับ